สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับเพจรับแลกค่าโทร ก็จะสามารถแลกเงินในซิมนะครับ เข้าธนาคารได้ทุกธนาคารเลยเข้า True Money Wallet ก็ได้นะครับ ก็ค่าโทร AIS dtac True ก็เช็คยอดดูว่ามีเงินเท่าไหร่ หนึ่งร้อย บาท ห้าสิบ บาท เจ็ดสิบ อะไรอย่างนี้ สามารถแลกเข้าธนาคารเพื่อไปใช้จ่ายได้นะครับ ก็แลกยังไงเหรอ ก็ทักไปที่เพจครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิ้งก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็จะเข้าไปที่ด้านล่างคลิปมันจะมีคำว่าเพิ่มเติมก็กดที่เพิ่มเติม แล้วก็ไปกดเป็นลิงก์ครับ ลิงก์ Facebook เข้าไปที่เพจ เข้าไปที่เพจนี้อาจจะเปลี่ยนรูปนิดหน่อยครับ ก็เข้าไปที่เพจปุ๊บเราก็จะทักไป inbox ไปเลย พอ inbox ไปแอดมินก็จะแจ้งว่าเอ้ย AIS dtac True ทำยังไงทำยังไง เข้าธนาคารยังไงยังไง ก็เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่ต้องกลัวรบกวนใคร ก็สามารถทักไปได้เลยแอดมินพร้อมบริการคุณอยู่ ทักไปเลยครับตอนนี้ สอบถามเฉยๆก็ได้ครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับวันนี้